เขาขับ พูดยากเลยเขาบอกว่าเขาขับ
เอาพี่นัททำไมไม่บอกก่อนโว้ย
ค่ะอนุญาตสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือ
เมื่อกี้เป็นชายหาดหมีเค
แล้วก็อันนี้อยู่ที่เมืองดานังที่จริงเขาเรียก
เมืองดานัง
ว่าดานังแต่ชายหาดที่สวยและมีความพิเศษนั้นก็คือแต่ก่อนอ่ะเป็นที่ให้ทหารของอเมริกามากินเล่นนะคะอยู่ที่นี่ก็เลยตั้งชื่อเป็นชายหาดหมีเคหมีก็คืออเมริกาเคก็คือชายหาดนั่นเองนะคะลายซับได้ค่ะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะย้อนกลับ
คล้ายๆบางแสนนั่นแหละ
นะคะเราก็แวะอยู่ที่หมู่บ้านแกะ
ไหนล่าสุดเลยไหม
เนาะเสร็จแล้วนะคะเราก็แวะหมู่บ้านแกะสลักหินอ่อนเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางนะคะถ่ายรูปอยู่ที่สะพานมังกรสะพานแห่งความรักอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้ลงรถไปถ่ายรูป
เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปที่ชายหาดหมีเคกันก่อนนะครับ เอาตามมาหมวกแดงพี่ต้อยพี่ต้อยตามมา
อากาศโคตรเย็นสบายเลย
ล่าเริงเป็นพิเศษบอกอากาศพรุ่งนี้คนเหงาบรรยากาศที่ไม่มีจุดๆๆ นี่ถึงแล้วหาดสวัสดีครับ นี่ทำหน้า สดใสหน่อย
แต่ดินทรายเขาอย่างละเอียดเลย ไอ้นั่นเลยนะเหมือนที่อยู่ใต้อะ เฉียงนิดนึง ไหนล่ะอ๋อนู่นไง
เดี๋ยวเอาคลิปไปขาย
สู้อ่ะ โอ้โหถ่ายให้พี่จังนิดนึง แกก็ไม่เห็นฉันถ่ายคลิปกันเนาะจังหน่อยเพื่อนเขาถ่ายคลิปกันให้ฟังไหม
เห็นเห็นยาวไหม
ดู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 วิดีโอเขาด้วย
ตอนนี้เราก็ คณะ ผู้ประสบภัยนะครับ เรากำลังจะเข้าไปที่สะพานไทยญี่ปุ่นเอ้ยเวียดนามญี่ปุ่น หมู่บ้านญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปเมืองเก่าห้อยอันค่ะ
เมืองเก่าห้อยอัน
แสนห้าก็ประมาณสองร้อย สำหรับท่านไหนที่จะแลกเงินมาแล้วนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าอัตราที่แลกมาเท่าไหร่นะแต่ว่าอยู่ที่เวียดนามนี้บางเจ้าเขาก็เดาประมาณหกร้อย
ใครมีกล้องเราจะไปใกล้ๆคนนั้น
ผู้พันสั่งไก่ทอดชุดใหญ่
ใครที่น่าซื้อมีร้านไหนมีอะไรน่าซื้อเดี๋ยวหนูชี้บอกให้นะ ใครชอบอะไรก็ซื้อไป
อันนี้ลมมาเยอะที่มันจะเย็น
ถ้าท่านไหนอยากซื้อกระเป๋าเล็กๆนะคะเพื่อจะเป็นของฝากเนาะนี่แหละสัญลักษณ์นะของไม้อันก็สามารถจะซื้อไป ที่นี่ได้ หรือโคมไฟเมืองนี้ก็เป็นเมืองแห่งโคมไฟโคมไฟที่นี่หกลงได้นะคะเหมือนกับร่มเลยนะคะกลับบ้านเราค่อยกางออกและใส่หลอดไฟได้ค่ะ ผ้าพันคอใครยังไม่มีเสื้อแขนยาวแจ็คเก็ตสามารถจะซื้อผ้าพันคอสักผืนหนึ่งนะวันพรุ่งนี้ขึ้นบานาฮิลก็ได้ใช้แน่นอน
อากาศเย็นสบายมากเลย
ตอนนี้เราจุดรวมพลหน้าศาลเจ้าข้างหน้าตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะข้ามสะพาน
อากาศเหมือนอยู่ขั้วโลกใต้
มาแล้วมาแล้ว
ใต้ไหน
จะแข็งอยู่แล้ว
มาจ้า
อากาศดีมากเลย
โอ้นี่เหงื่อจะแข็งเป็นเม็ดๆเลย
อากาศดีมากเลย ดีที่ไม่ตายซะก่อน
เอาก็ดีจน
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ไป สะพาน
เดี๋ยวดูฝั่งนู้นคนเยอะก็เลยขอเชิญบ้านนี้ก็แล้วกัน
ศาลเจ้า
มาเลยค่ะพี่
อ๋อ
มาเลยตั้งอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นบ้านโบราณ
บ้านญี่ปุ่นค่ะนะ อ่าตั้งแถวเลยตั้งแถวเลยค่ะสักช็อตหนึ่งอยู่
ถ่ายข้างในได้ใช่ไหม
หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านหน้าบ้านช็อตหนึ่งหน้าบ้าน
ในบ้านเขาให้ถ่ายไหม
ได้ยังไงเราก็ต้องเข้าอยู่แล้วตอนนี้เราถ่ายหน้าบ้านก่อน นางนางผ่านกระจกมา ค่ะ โอยอันค่ะ นางผ่านกระจกนะคะเมื่อยเนี่ย
แปลว่าอะไร
โหยแปลว่ารวมอานสงบรวมหลายกลุ่มคนมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบเงียบความหมายของชื่อเมืองอ่ามีท่านไหนอยากเข้าน้ำอยู่ด้านหลังมีเด้อ
ได้ไหมแม่ เยนิ หล่อนบางเยนิค่ะ หนึ่งสองสาม ใส่หมวกเลยค่ะ กระเป๋าไม่ได้เข้าเลยนะคะแม่บางกระเป๋าค่ะบางค่ะโยนไปทิ้งไปเลยนะแม่
นี่เลยเราดูอยู่ด้านในนะคะ นี่เป็นสะพานญี่ปุ่นนะคะ
ก็เป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับกำลังบูรณะอยู่เนาะตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดให้ข้ามนะครับ
มาขอบน้ำอันหนึ่ง พี่พี่มายังไม่ครบเลยเราแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะแนะนำสะพานญี่ปุ่นให้
ผมข้ามแม่น้ำสายนี้
ด้านในนี่เองค่ะสะพานญี่ปุ่น นี่ก็คือเป็นรูปของสะพานญี่ปุ่น
สาวเวียดนาม
ที่ สาวเวียดนาม มีห้องน้ำอยู่ที่ศาลเจ้าหรือไม่พี่ก็กลับมาอยู่ที่ร้านช้อปปิ้งเมื่อกี้นะคะ
นี่นี่เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเอง
สองแสนแปด
เฮ้ยจัดการไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ห้าแสน งงเลยห้าแสนนี่หนึ่งล้าน ล้านสอง ล้านสี่
มันนี่ก็อร่อย
ล้านห้าหมื่น ห้าพัน
ไม่ลงตัวเนี่ย
งง ไม่เคยไม่เคยใช้เงินเยอะแบบนี้มาก่อน ปกติจ่ายยี่สิบสามสิบร้อยหนึ่งห้าร้อย
มีหลักล้าน
อันนี้อันนี้กินที อันนี้กินทีจ่ายหลักแสนครับผม โอ้โหเหงื่อตกเลยฮะเห็นไหมโอ้โห จ่ายทีแบบสองสามแสนนะครับ ไม่ธรรมดา
สวัสดีครับ นี้เราอยู่ที่ ท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยา
มาเลยไฮพัทยา นั่งเครื่องบินมาตั้งไกลอยู่แค่พัทยาปะโท
แต่รสชาติร้านนี้อร่อยนะ อร่อยกว่าร้าน
ดีกว่าเยอะ
นะสวยๆงามๆเลยนะคะ
นั่นเดินมาแล้วเดินมาแล้วโอเคลูกยายเดินมาแล้ว
รู้สึกมาทั้งทีไง
ให้ลงดินยังไง
ฮัลโหล ฮัลโหลไทยแลนด์
ไม่รู้อย่าพูดเรื่องต้นไม้กัน
นี่มาดูหน่อย
คนยุงก็อยู่ที่ไหนกันล่ะ โอ้ยมีบันได
ต้นไฟ รู้จัก
เดินไปเดินมา
ต้นไม้แค่ชี้บอกต้นไม้อย่างเดียวเลย
จ๋าส้มพยายามขยันคนเราพยายามขนมา พรุ่งนี้หนูต้องขนขึ้นบานาฮิลเองอ่ะ ห้าชุดเลยนะลูก
โอ้ย ห้าชุดห้าชุดที่ไหน
ยังไม่รู้เลยว่าจะมีใครเอามันไหมไง
มันมันงานปูนนั่นนี่
อะไรนะครับ
ชุดส้มที่ไหนแล้วพี่นัท
ไม่ได้นับครับนับไม่ทัน
นับไม่ทัน
以前这些都是小姐啊，现在都变妈妈了。
อันนี้มันเป็นหินก็หินอ่อนเหรอมั้งนะที่เขาว่า เมืองนี้แกะหินอ่อนเก่ง
สวยมากเลยเนาะ
สวยค่ะ
มันเป็นต้นไทร
ไทร
ตัดเป็นบอนไซ
ครับให้ต้นไม้แกะ ว้าวนี่ เห็นวิวทะเลด้วย โอ้ยนะ
อยู่ตามบันไดก่อนนะคะเรียงตามบันไดก่อน
ถ่ายรูปหมู่ค่ะ
จากไหนอ่ะ
หลบกล้อง สู้กล้องหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
관광 메이트가 있어야 될 텐데. 누가?
아니요, 아니요, 아니요.
คนเยอะมากๆ งานแกะสลักหินอ่อนก็เยอะ
빨리 열로. 어? 뭐였어, 뭐였어, 뭐였어.
เยอะคนเวียดนามไปเล่นน้ำทะเลตั้งแต่ตีห้านะคะ ถึงสักประมาณเจ็ดโมงกว่า เขาก็จะกลับเข้าไปนะคะเตรียมตัวเพื่อจะไปเที่ยวนะคะตอนเย็นค่ะนะห้าโมงเย็นนะคะก็ค่อยนะลงไปเล่นน้ำอ่าอย่างนี้เลยนะคะ
ดูท่านั่งชมทะเลของเรา
เออ